สวัสดีครับผม ตัวนี้เป็นหัวฉีดดีแม็ก 5F นะครับ อันนี้ล้างต้มอุลตร้าเสร็จเรียบร้อย ล้างน้ำยาได้ชนิดพิเศษนะครับ ล้างยันหัวปลั๊กไฟเลยข้างในสะอาดทิ้งทุกหัวนะครับ ทุกหัวประมาณนี้ นะครับอะไหล่เปลี่ยนใหม่เยอะมากเลยทิ้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไม่เอาเลยสี่ตัวนะครับเอาสี่แบบนี้4ตัว ก็ใส่ผิดเบอร์มานะครับปลายก็เป็นของ VCR นะครับ VCR นะครับ เป็น number 233 แก้ไข นะครับ เบอร์3รถแข่งนะครับ อันนี้เขาว่าใหม่ แล้วก็เปลี่ยนหมอน เปลี่ยนสลักใหม่ เพราะสลักมันก็ เก่าอยู่แล้วนะครับ ต้นก็ล้างต้มอุลตร้าได้สะอาดเลยนะครับ ต้องปรับใหม่ต้นเลยนะ อุปกรณ์อะไรข้างในก็ล้างหมดนะครับ ปรับใหม่ทุกต้นเลยนะครับ ต้องทำใหม่หมดเลย นะครับ เป็นต้นเหมือนกับเป็นต้นประกอบเลยเหมือนเนี้ยทำยากมากนะครับ ใครลองทำเหมือนผมเนี่ยโคตรยาก ถ้าเปลี่ยนอะไรขนาดนี้นะยากมากนะครับ บางคนบอกซื้อเชียงกงดีกว่านะครับ แต่บางคนก็ซ่อมเอานะครับ โอเค นะครับ ทักมานะครับในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ ประมาณนี้นะครับโอเค ก็อีกหลายชุดนะครับ ข้างหลังก็ยังเป็น ฮุนไดรออะไรอยู่นะครับ ไอ้ชุดโน้นทิ้งไว้ก่อน ซ่อมต้น ปลายเก่าไม่ผ่านนะครับ โอเค ประมาณนี้